ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายผู้ชายใหญ่ยาวว้ายอันนี้ก็ยาวเกินไป อายเขามากค่ะก่อนจะหาผู้ชายที่จริงใจเนี่ยดิฉันต้องรีบไปกำจัดขนหน้าแข้งตัวเองก่อนแล้วกันค่ะคุณผู้ชมที่ gangnamclinic เลย เอาให้มันจบๆนะคะ แล้ววันนี้ฉันมาที่สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะมีทั้งตัวขนาดนี้แต่มาตายขนหน้าแข้งก็ไม่ได้นะคะได้ยินมานานแล้วค่ะว่าเครื่องหลอกเผาแอดีแยมูลค่า สองจุดห้า ล้านบาทที่เขานำเข้ามาจากอิตาลีเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าขนาดวันนี้ได้มาลองกับตัวแล้วค่ะ หลังจากที่เขาโกนขนขาฉันเสร็จนะคะคุณผู้ชมเขาก็จะยิงแล้วกรี๊ดดิฉันกลัวค่ะ เอ้านี่ยิงแล้วเหรอคะไม่รู้สึกอะไรเลยคุณผู้ชมมีลมเย็นๆเป่าอุ้ยลดนะคุณผู้ชมแป๊บเดียวก็ทำเสร็จแล้วค่ะดิฉันแทบจะไม่รู้สึกตัวเลยดิฉันว่านี่นั้นลดมากนะคะ หลังทำเนี่ยเหมือนขาดิฉันจะเนียนขึ้นด้วย
และยิ่งตอนนี้นะคะคุณผู้ชมมีโปรโมชั่น add ไลน์รับสิทธิ์เลเซอร์รักแร้ฟรีหนึ่งครั้งนะคะ มูลค่า หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับลูกค้าใหม่ค่ะคุณผู้ชมใครที่อยากลองนะคะ